เราเลือกสีที่ถูกโฉลกกับเราเนี่ยทำให้เรามีเมตตามหานิยมมีเสน่ห์ในการใส่เนี่ย เราจะดูดีขึ้นไปอีก แล้วทริคมันคืออะไรล่ะ ง่ายๆ ใครเกิดวันอาทิตย์ ยกมือขึ้น วันอาทิตย์นะคะ สีที่เหมาะกับคุณที่จะให้มีเมตตามหาเสน่ห์เนี่ยคือสีแดงหรือสีเลือดหมู ส่วนวันจันทร์จะเป็นสีเหลือง สีขาว สีครีม สีมุก วันอังคารก็คงจะไม่พ้นสีชมพูและสีบานเย็นนะคะ ส่วนวันพุธเนี่ยสีเขียวเลยค่ะ เขียวเหนียวซับมาแรง วันพฤหัสก็จะเป็นสีส้มหรือสีน้ำตาล ส่วนวันศุกร์เนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินหรือสีฟ้าแล้วก็สีครามคือสีน้ำเงินเข้มๆ วันเสาร์ก็คงจะไม่พ้นสีดำ สีเทาหรือสีม่วง ถ้าเรารู้แบบนี้แล้วเนี่ยนอกจากเราซื้อนาฬิกาแล้วเนี่ยเราเลือกสีให้ถูกกับวันเกิด เพื่อให้มีเมตตามหาเสน่ห์แล้วเนี่ยคงจะสนุกกันนะคะ